คลิปนี้อาจารย์จะมาพูดถึงคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ สาหัสช่วงต้นชีวิตเกิดในครอบครัวที่ลำบากต้องสู้ต้องดิ้นรนเอง แต่หลังจากพ้นวิบากกรรม นะฮะวิบากกรรมที่จะเกิดขึ้นหนึ่งก็คือตั้งแต่วัยรุ่นตั้งแต่เกิดและหนักที่สุดก็คือ การเขาเรียกว่าการเลิกลาหรือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มีโอกาสคู่เสียชีวิตหรือตายเขาเรียกว่าการจากเป็นหรือจากตายของคู่ชีวิตช่วงอายุ 29 เข้า 30นะชะตาชีวิตกลุ่มดวงนี้จะดีขึ้นเด่นขึ้นหลังจากพ้นอายุ 35 ขึ้นไป กากบาทกลางฝ่ามือเป็นสัญลักษณ์ของเทพเทวดาลงมาจุติมาเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี นะการเกิดขอให้เกิดในครอบครัวที่ลำบาก 2 ต้องใช้กรรมกับบริวารหรือญาติพี่น้อง แม้กระทั่งคู่รัก แต่พอหมดวิบากกรรมชะตาชีวิตจะเริ่มมีความเจริญรุ่งเรือง แต่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ โดยเฉพาะคนที่มีวาสนาตกช่องหมดเปลืองแบบนี้ เขาเรียกว่าวาสนาหมดเปลืองจากใจเรานี่แหละ ความใจอ่อนใจดีมักจะโดนกัดกินจากบริวารหรือคนที่เรารัก แต่เจ้าของลายมือข้อดีคือมีเนินหลักทรัพย์ อาจารย์ฟันธงได้เลย มีหลักทรัพย์ก่อร่างสร้างตัวจากการครองคู่หรืออยู่ต่างประเทศต่างแดน นี่คือจุดเด่นของคนกลุ่มดวงพวกนี้แน่นอน ใครบางคนบอกว่าอาจารย์มีกากบาทกลางฝ่ามือ บางคนบอกทำไมมันยังสาหัสเหลือเกิน บางคนบอกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็สุขสบายนะฮะ ก็ลองทักมาสอบถามได้นะฮะ เพราะมันมีจังหวะชีวิตของแต่ละคนที่จะเติบโตนะหรือ